สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์บอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ว่ามื้ออื่นวันที่สองและวันอาทิตย์ที่สามนะครับ สิงหาคมสองห้าหกแปดทางบ้านสามสวนกลางหมู่ที่สิบสี่ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ จะมีงานใหญ่นะครับ เป็นงานมหกรรมเครื่องเสียงและรถแห่นะครับ ปีนี้ได้ยินข่าวว่าจัดได้ยิ่งใหญ่มีรถแห่มาทั้งเบิด เดินทางมาร่วมแสดงทั้งหมด สิบสอง คัน นี่ก็เป็นรถของเอกซาวมิวสิกชัยภูมิ เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องเขาหลายๆคนนะครับน่าจะคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็เคยได้ยินนะครับ เพราะว่าเป็นค่ายใหญ่นะครับ เกี่ยวกับการประกอบเครื่องเสียงกลางแจ้ง หรือว่าติดตั้งเครื่องเสียงรถแห่เป็นค่ายที่ใหญ่ระดับประเทศของประเทศไทยเลยนะครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นรถแห่หรือว่าวงหมอลำหลายๆวงก็มาให้ทางเอกซาวติดตั้งพวกระบบเสียงให้นะครับพี่น้องครับค่ายเครื่องเสียงหลายๆค่ายก็มาตั้งบูธตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าช่วงเช้าผมบ่ว่างผมเลยบ่ได้แวะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รับชมนะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆก็โอ้ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการของเพิ่นอีหลีนะครับ เบิ่งเอานะครับพี่น้องครับว่าเวทียิ่งใหญ่อลังการประมาณสองถึงสามร้อยเมตรเลยนะครับ เต็มสนามเดินบาบ้านเฮาเลยพี่น้อง นี่น่าจะเป็นเวทีที่น่าจะประกวดเกี่ยวกับไอ้ลำโพงกลางแจ้งนะครับเบิ่งนะครับบูธแต่ละบูธก็ติดตั้งน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมเลยลืมถามนะครับว่าเพิ่นจะประกวดไอ้เกี่ยวกับลำโพงเมื่อใดนะครับ เพราะว่าทุกปีเพิ่นจะประกวดช่วงประมาณ ช่วงเช้านะครับ น่าจะเป็นมื้ออื่นหรือเปล่า ผมก็เลยลืมถามนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงแลงเวลาหกโมงแลงหรือว่า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป รถแห่หม่องมวนพร้อมกับเวทีกลางแจ้งของบอลมิวสิกชัยภูมิจะเล่นร่วมกันนะครับ บัตรหน้างาน สี่สิบ บาท รายได้จะมอบให้ทางแนวหน้านะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเขาที่ประสบเหตุอยู่ ที่ตาม ชายแดนของประเทศเขานะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังพ่อแม่พี่น้องเฮาฮู้กันนะครับ ว่าบ้านเมืองเฮาก็เกิดสงครามแต่ว่าก็พักหยุดไปแล้วแหละนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่ารายได้หลักๆเพิ่นจะมอบให้ทางนั่นนะครับ ทางพ่อแม่พี่น้องเฮาทางชายแดนแล้วก็ทางทหารนะครับ ส่วนวันที่สามสิงหาคมจะเป็นการแสดงของมหกรรมรถแห่ทั้งหมด สิบสอง คัน เริ่มแสดงเวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงเป็นต้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดว่างๆก็ออกมาเที่ยวมาม่วนนำกัน นอกจากจะได้ความม่วนความซื่นแล้วก็จะได้บุญได้กุศลไปนำกันนะครับ พี่น้องครับ มาหาเลือกซื้อเครื่องเสียงพร้อมลำโพงไปไว้นั่งฟังเพลงเบาๆ หรือว่ามักเปิดดังๆมีเบิดนะครับ พร้อมกับมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รับชมเลือกซื้อหาไปไว้ใช้พร้อม ตอนนี้ที่ผมกำลังตัดคลิปอยู่ก็ ระบบเสียงของบูธต่างๆก็กำลังทดสอบระบบเสียงอยู่นะครับ โอ้ใจห่าวดองๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยากให้ฮอดมื้อเร็วๆ เดี๋ยวมาม่วนๆนำกันนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องเขานะครับ ว่ามื้อวันที่สองสิงหาแล้วก็วันที่สามสิงหาสองห้าหกแปดทางบ้านสามสวนกลางตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ จะมีงานมหกรรมเครื่องเสียงรถแห่นะครับ มาม่วนๆซื่นๆนำกัน ได้บุญได้กุศลนำกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ บูธต่างๆ ผมก็เชื่อว่าพร้อมแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเริ่มทดลองระบบเสียงแล้วนี่ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับ เป็นค่ายของรถแห่บางบางค่ายก็เอาอันอย่างนั้นมินิรถแห่มาติดตั้งลำโพงกลางแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รับชมไปนำนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็น่าจะมีคล้ายๆอย่างนั้นเวทีกลางแจ้งมาให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รับชมนั่นแหละครับ นี่ก็เป็นรถหม่องม่วนนะครับ เป็นรถแห่คันแรกนะครับ ที่เดินทางมาถึงนำบรรยากาศมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเขานะครับ